จากว่าร่องมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนักค่ะ แล้วก็สะสมในพื้นที่ทางภาคเหนือ ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักนะคะ เพิ่มสูงขึ้น
อืม
ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะคุณแม่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ
อ่า อืม
ซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงนี้นะคะ ยังคงมีฝนตกหนักและหนักมากในบางแห่งค่ะ อาจทำให้มีน้ำล้นตลิ่งบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำในแม่น้ำวังยมขออภัยนะคะแม่น้ำวัง
จ้ะ
แม่น้ำยม แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
อือหือ
โดยที่สถานี C2 ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านนะคะ ประมาณ 1,500 ถึง 1,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งปริมาณน้ำนี้นะคะ จะไหลลงมาสมทบกับน้ำที่มาจากแม่น้ำสแกกรัง อีกประมาณ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
อืม
แล้วก็จะไหลสู่บริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรานะคะ ปริมาณคือ 1,600 ถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โอ้
ทีนี้ทางกรมชลประทานจะรับน้ำส่วนหนึ่งนะคะ เข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา คือจะทำอย่างเต็มศักยภาพเลยค่ะ ส่วนปริมาณน้ำเหนือนะคะ ที่ยังเหลือจะควบคุมให้ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ให้ได้อยู่ในอัตรานะคะ ระหว่าง 1,400 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ จะส่งผลนะคะ ให้พื้นที่ด้านท้ายเขื่อนมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ 20-60 เซนติเมตร ได้แก่พื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำบริเวณคลองโผงเพง จังหวัดอ่างทอง คลองบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา ตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนที่อยู่ริมน้ำบางแห่งได้ ทีนี้สำหรับสถานการณ์ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาณปัจจุบันนะคะ เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอยู่ที่
อืม
1,479 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนเมื่อวานนี้มีการระบายอยู่ที่ 1,449 ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ที่ 9.02 เพิ่มขึ้นนะคะ 0.35 เมตรด้วยกัน จังหวัดอ่างทองอยู่ที่ 5.75 เมตร เพิ่มขึ้นนะคะ 0.43 เมตรค่ะ แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อยู่ที่ 3.12 เมตรนะคะ เพิ่มขึ้น 0.33 เมตรด้วยกัน
อืม
นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะ
อืมก็น้ำเหนือมันไหลมาเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
ท่านใดที่คือใครที่อยู่แถวแถว ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องเตรียมตัวรับมือ
ค่ะ ที่อยู่ตอนท้ายเนี่ยนะคะไล่กันลงมาเลยนะคะ
นะ ตอนท้ายๆเนี่ยใช่ใช่ตั้งแต่อยุธยาปทุมธานีลงมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
นนทบุรี
นนทบุรีกรุงเทพเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างฝั่งปทุมอะค่ะ
อืม
เริ่มกั้นกระสอบทราย
เริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ กรอกกระสอบทรายกระสอบทรายแล้วก็กั้นละ
เออ
แล้วก็พื้นที่จังหวัดนนทบุรีตามท่าน้ำต่างๆด้วย
จ้ะ
นะคะ